ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Mad City อีกแล้ว จริงๆผมก็จะติด Mad City นะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะ Mad ส่วนใหญ่ <laughs> Jailbreak อาจจะไม่ค่อยอัดแบบอื่นไม่ค่อยอัดอัดแต่ Mad City ถามว่าคลิปนี้เป็นรีวิวอัปเดตหรือเปล่าไม่ใช่เนาะคือ อัปเดตอะเห็นหลายคนรีวิวไปแล้วแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมขัดใจมากเกี่ยวกับอัปเดตอย่างหนึ่งก็คือตัวธนู ถ้าใครที่ ดูคลิปพวกรีวิวมาแล้วหรือว่ายังไม่เคยดูเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้แบบสั้นๆว่า Arrow นี่เป็น หนึ่งในฮีโร่ใหม่เนาะ ความสามารถนี่คือมีธนูสิบนัด เวลายิงก็ต้องกดชาร์จ คือมันคือมันกดปกติได้กดถ้ากดปกติไปอย่างนี้ ต้องกดค้าง แต่ข้อดีคือมันกดค้างยาวได้ แล้วก็ธนู damage นัดละประมาณสามสิบ แล้วก็มีความสามารถในการกระโดด โดดแบบแค่ว่า high jump แล้วก็วิ่งเร็ว แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่ไม่มีหลายหลายคนไม่ก็ได้สังเกตนะคือธนูของตัวธนูเนี่ย มันยิงได้ไกลมากดูนู้นนะ สามารถยิงระเบิดถึงนู้นได้อะ คือปกติฮีโร่แบบปกติที่ ใน Mad City เนี่ย ระยะการยิงมันจะประมาณสัก คือไม่ถึงตรงนู้นอะคือประมาณครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งจากตรงเนี้ย จะมีแค่ตัวไอ้ไฟเท่านั้นที่ยิงไกลใช่ไหม ไม่ตัวไฟก็ ที่ใช้ปืนมันใน sniper แต่ตัวนี้พิเศษหน่อย อ่ะเดี๋ยวไปเอาของ ที่จำเป็นก่อน ก่อนอื่นเอาของที่จำเป็นมาใช้ก่อน ของ basic อาวุธ basic เลยคือพวกปืน จริงๆฮีโร่ทุกตัวนี้ต้องพกปืนนะเกมเนี้ยไม่งั้นอยู่ไม่รอด shotgun แล้วก็ไอ้สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ snipe ธนูมันถึงแม้ว่าจะยิงได้ไกลแต่ว่าไม่สามารถยิงแบบ ตัวต่อตัวได้อะต้องมี snipe เผื่อไว้ เราจะไปดักโจรแถวดักโจรที่ไหนดี ดักที่ฐานโจรดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูว่าฮีโร่ตัวนี้มันทำอะไรได้ แอร์โร่นี่มันเป็น Archer นี่มันเป็น ฮีโร่ที่หลายคนอ้างว่ากากแล้วแต่ผมว่ามันไม่กากหรอกถ้าใครที่เล่นเป็นอ่ะ มันต้องเล่นเหมือนแบบเล่นตอนใช้ sniper อ่ะคือสามารถยิงไกลได้ จริงๆมันมีความขี้โกงอยู่แต่ว่าหลายคนไม่ค่อยสังเกต เดี๋ยวจะไปดักที่ตึกคาสิโนข้างบน damage ธนูเนี่ยนัดละสามสิบแปลว่าถ้ายิงศัตรูต้องใช้ประมาณสี่นัดอ่ะ คือข้อดีมันก็มีแต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันแต่ damage อ่ะใกล้กับ sniper เพียงแต่ว่ามันเป็นระเบิด เดี๋ยวผมดักอยู่นี้ นี่มีคนโน้มมาละ เราจะดักฆ่าคนที่อยู่หน้า spawn วันนี้ มันจะคล้าย sniper คุณผู้ชมคือ ยิงอ่ะยิงโดนแต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่ามันเล็งยากกว่าปืนไอ้พวก sniper วันนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมยิงจากเนี้ยถึงลงพื้น เดี๋ยวมันตรงนี้ เนี่ย คือมันยิงถึงนะแต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลานานนิดนึง ก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ ตอนนี้มีตอนนี้มันเห็นเราใช่ไหมแต่ว่ามันยิงเราไม่ได้เพราะมันอยู่ในฐาน หาจังหวะที่มันออกมา คือใครที่เล่นตัว Arrow ผมไม่แนะนำให้ไปบวกบวกหนึ่งหนึ่งนะเว้นแต่ว่าจะมีพวกปืนประกอบด้วย คือ skill Arrow ที่มันมีให้พวกกระโดดสูงไอ้พวกเนี้ยคือไว้สำหรับการไต่ตึกหรือไม่ก็เคลื่อนที่ที่สูงมากกว่า ไม่น่าจะเหมาะกับการที่เอาไปแบบ ไปชนหนึ่งหนึ่งสู้กันมาชิดอย่างไรพวกเนี้ยไม่น่าจะได้ อีกอย่างหนึ่งคือธนูมันมันช้ามันต้องอยู่แบบที่สูงเล็งไว้ เออนี่ดักนี่ คือข้อเดียวธนูมันยิงเป็นระเบิดไงแล้วเล็งง่ายกว่า sniper นิดนึง ถ้าใครที่ไม่ระวังก็โดน damage ได้ง่ายๆอ่ะ อืมสี่สิบ โอ้ยแม่งโดนเล็งอยู่ เดฟไปแล้ว เรียบร้อย คือใครที่บอกว่าธนูเล็งยากถ้าเล็งไกลๆผมว่ามันไม่ยากหรอกเพราะว่า มันมีระเบิดรัศมีไว้สำหรับการช่วยอีกรอบหนึ่งคือ สมมติว่าคุณยิงแบบไม่โดนอ่ะไม่โดนเป้าอ่ะแต่ถ้ายิงใกล้เคียงเป้ามันก็โดนอยู่ดีเพราะมันระเบิด นี่คือข้อดีของธนูตัว Archer อีกสิ่งหนึ่งคือ skill มันเนี่ยทำให้มันเคลื่อนที่ง่ายอย่างเช่นผมโดดข้ามไปตึกนี้ นี่ย้ายตึกเอา ขึ้นตึกสูง คือมันขึ้นตึกง่ายนะคือ high jump เกมนี้ถึงแม้มันจะบินไม่ได้แต่ว่าข้อดีมันคือมันไต่ตึกง่าย แบบ parkour เลยเนี่ยเดิน parkour ขึ้นตึกได้ เล่นไปเล่นมาไม่จะคล้ายกับตัวแบ็กแมนนะแม่งที่แบบต้องไต่ตึกไปตึกมาพวกนี้ ตอนนี้โซนในเซิร์ฟเวอร์เหลือก็เท่าเดิม เราดักที่ใหม่เลยวะ ดักนี้เลยวะ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องมีหอเลยนะถ้าเกิดว่าไต่ขึ้นตึกง่ายถ้าไต่ขึ้นตึกเป็น ดูดิว่ามีใครบ้าง ตรงนู้นมีคนตีกันอยู่ เอาไปไหนหมดแล้ววะเอา หายไปจาก แต่เห็นดูเป็นกระสุนน่าจะเป็นโจรฆ่าได้ป่ะ นี่ อันนี้ตำรวจไม่ใช่โจร อันนี้โจรปะ หน้าโจร เออนี่โจร เดี๋ยวลองยิงแบบธนูดิ เอา ลงน้ำอีก เนี่ยปัญหาของธนูคือถ้าพวกศัตรูมันไม่อยู่ตรงพื้นที่ที่มันเป็นแบบมีสิ่งกีดขวางมีพื้นอ่ะมันยิงยากมาก ตอนนี้หาศัตรูกันน่าจะอยู่แถวนี้หมดอ่ะ คือแม่งไม่ขึ้นบกก็ว่ายน้ำอ่ะ อันนี้ไม่น่าจะใช่โจรยิงไม่ได้ ไม่มีใครมาปล้นเลยตอนนี้ ตอนนี้มีแบงค์เปิดคาสิโนเปิด ไปดักแบงค์ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยมีคนมา ตอนนี้นี่เมื่อกี้ผมเห็นโจรมาน่าจะกำลังขึ้นไปหรือเปล่าหรือว่าทำอะไรอยู่ไม่ไม่แน่ใจ อันนี้ไง เนี่ยมันโดนเนี่ยคุณผู้ชมมันเกรียนมาก เข้าไอ้นี่ไปละ เราจะส่งให้ไอรอนแมนไปจัดการข้างล่างนะ ตอนนี้มันกำลังลงไปข้างล่างอยู่ ต่อยแล้ว
Nope.
อ้าวตาย <laughs> ตายดื้อๆเลย เหมือนจะหนีฮีโร่ได้มั้งไม่แน่ใจ นี่มีเหยื่อคนมาละ
Surprise, motherfucker.
อันนี้เฮ้ยมีคนดัก เนี่ยคือ speed มันโอเคอยู่แต่ว่ามันจะไม่ดีตรงที่ว่า มันสามมันใช้ได้ไม่นานไง speed ไง ดักเยอะไหม ยกซองอยู่ไกลไม่มีประโยชน์ คือถ้าคือสนูอยู่ไกลมันได้เปรียบอ่ะมันจะไม่เหมือนกับพวกที่แบบเฮโร่ที่อยู่ไกลได้เปรียบเหมือนพวกเดอะแฟตพวกเนี้ย นี่เรียบร้อย ใครที่ อยากจะเล่นฮีโร่ตัวที่โกงผมแนะนำให้ เล่นเป็นเหมือน sniper อะพูดง่ายๆจริงๆฮีโร่ทุกตัวมันมีความโกงนะแต่ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็ตามสภาพอะ <laughs> ตัวที่เล่นง่ายสุดสำหรับผมน่าจะเป็นพวก ไอรอนแมนอะไรพวกเนี้ยไอตัวที่ผมจำชื่อไม่ได้ที่เหมือนไอรอนแมนแล้วก็ ตัวยิงรถไฟ ตัวเดอะแฟลชพวกนี้เล่นง่าย แต่ในกรณีของตัว Archer เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เล่นยากสุดในบรรดาฮีโร่ของเกมนี้แหละเพราะว่ากระสุนมันช้า อีกอย่างหนึ่งคือมันยิงตรงตัวไม่ได้ไงต้องยิงแบบอ้อมๆต้องยิงผ่านบนพื้นอย่างเงี้ย ไปไหนอะ เมื่อกี้น่าจะโดนโดนฆ่าไปแล้วมั้งดูสภาพ ก็ยิงถึงตรงนู้นยังถึงเลยนะเดี๋ยวลองโชว์ให้ดู เนี่ยถึงคือยิงถึงเรือด้วยนะคุณผู้ชมมันไกลกว่า sniper คือ snipe มันจะยิงประมาณเนี้ย ตรงนี้เริ่มจะไม่ถึงละ คือเหมือนจะหมดระยะแต่ถ้าเป็นธนูปุ๊บมันจะยิงถึง ยังถึงอยู่ นี่คือความโกงของมัน เดี๋ยวตรงนี้มีวินาศสันตโกอยู่ เราจะมาจับตาดูไปเรื่อยๆมันลงมาละ มันน่าจะไปดักยิง ถอย เหมือนจะสู้แล้วก็ไม่สู้คือกลัวตำรวจจับก็กลัวแต่ไม่ก็อยากจะสู้เลยของมึงวะเนี่ย อ๋ออ๋อ เอา มันจะได้ตีกันไหมสั้นนี่จริงๆมัน จริงๆมันงงข้างหลังออกข้างหลังนี้ก็ได้นะแต่ไม่ไม่ยอมออกทำเหมือนจะสู้ไม่ก็ไม่สู้ มันจะดูต่อไปเรื่อยๆ แต่ดูสภาพแล้วแม่งก็พยายามใช้บัก เออจริงๆมันเออมึงหนีคนจะหนีไปตั้งนานแล้วไม่ไม่น่ามายืนสู้ต่อ อืม เรียบร้อยเดท ถามว่าระหว่างธนูกับ snipe อะไรมันโกงกว่าผมว่า ธนูอ่ะโกงกว่า snipe นะแต่ถ้าวัดในเรื่องความสามารถแบบปกติคือ snipe ดีกว่า แต่ถ้าพูดตามตรงเลยคือ snipe อ่ะมันไม่ได้ยิงง่ายไงคุณผู้ชม ใครที่เล่นเอ่อ Mad city แล้วคิดว่า snipe เกมนี้เล่นง่ายเล่นง่ายไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนกับพวก Jailbreak Jailbreak คือ snipe อ่ะมันยิง damage สูงได้ไงแต่เกมนี้มันยิงได้แค่สี่สิบ แล้วเวลามันโดนปุ๊บอ่ะมันก็จะวิ่งหนีละอีกอย่างนึงคือยิ่งเลือดน้อยมันก็เท่าวิ่งความเร็วเท่าเดิมไม่เหมือน Jailbreak คือความถี่สังเกตนี่มันไม่ถี่มากนะ สู้ธนูไม่ได้ธนูมันจะถี่กว่า ดูสภาพไม่น่าจะมีใครมาบ้างเนี่ย เออกันนอกเออ เหมือนจะสู้ คือนี่ไม่ก็ปั่นเลยอ๋อมีมีมีโจรมาเอาไปแล้ว ฮีโร่ แต่คนเล่นธนูต้องตาดีเหมือนกันนะไม่งั้นมันยิงไม่โดนเลย อ๋อ จะยิงก็ไม่ยิง มันก็แรงมากนะสามสิบเนี่ย เรียบร้อย คือเป็นตัวที่ดักฐานได้ดีพอๆตอนเล่น sniper โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้คุณคุณผู้ชมถ้าใครที่ อยากให้ผมแบบอะไรอะเล่นแบบคลิปทำเกี่ยวกับอะไรใน Mad City ก็มาแนะนำใต้คลิปได้ เช่นวิธีเล่น trick แบบฮีโร่เล่นเกมพวกเนี้ย สำหรับตัวธนูเนี่ยผมแนะนำให้เล่นบนตึกสูงเนาะ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเล่นก็ได้เพราะตอนนี้มันเล่นยากมากจริงๆยอมรับ คือคนเล่นต้องมี trick อะ คือ คือถ้าพูดถ้าเทียบกับพวกเอ็ดพวกไดคุที่เป็นตัวนินจาเหมือนกันเนี่ยผมว่าไดคุเล่นง่ายกว่า เกรียนกว่าด้วยเพราะ damage มันยิงง่ายไง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ